สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินในระบบ Gate ไอ โอ ไปยังแอปไทยแอป Bitazza นะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปที่หน้า spot ใน Gate นะครับ เรากดคำว่าถอนเงินนะครับ จากถอนเงินแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นช่องใส่นะครับ ช่องที่หนึ่งคือถอนไปยังที่อยู่ใด ช่องที่สองคือ name นะครับ ช่องที่สามคือ memo นะครับ เราจะใส่สามช่องนี้นะครับ ครับ แล้วเราก็ไปเอาที่อยู่ในที่อยู่ของ Bitazza นะครับ เราก็เปิดหน้า Bitazza ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกการรับนะครับ เพราะเราจะรับจาก Gate ไอ โอ มา แล้วกดเลือก แล้วก็กดเลือกเหรียญนะครับ เลือกเหรียญ XLM เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูกมากนะครับ เพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง XLM เองนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาที่อยู่กระเป๋านะครับ ของระบบ XLM นะครับ เราจะได้ที่อยู่บรรทัดแรกนะครับ ที่อยู่กระเป๋าสตางค์สองก็เลขที่ memo นะครับ เลขที่เทคนะครับ เราเอาสองที่อยู่เนี้ยมาใส่ช่องนะครับ เราคัดลอกที่อยู่บนก่อนนะครับ ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่หน้า Gate นะครับ ไปหน้า Gate ปุ๊บก็ใส่เข้าไปกดคัดลอกแล้วก็วางนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาเลขที่ใหม่ทีหนึ่งคัดลอกเหมือนกันเลขที่นะครับ แล้วก็ไปวางตรงนี้ name นะครับ แล้วก็ตรง memo นะครับ ใส่อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค จบนะครับ เราได้ที่อยู่เนี่ย เราก็ต้องตรวจทานก่อนว่าตรงไหม การส่งกลับเนี่ย เราก็ต้องเวลาเราส่งเราไม่ต้องส่งเยอะก็ได้ก็เราทดลอง test ก่อนสักเหรียญสองเหรียญก่อนนะครับ ครับ แล้วก็กดทั้งหมดนะครับ พอกดทั้งหมดปุ๊บ แล้วกดการถอนเลย สีแดงๆบรรทัดล่าง เท่านั้น มันก็จะส่งเงินส่งเหรียญ XLM ไปยังแอป Bitazza ของเรานะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ